ครับผมครับ
สวัสดีค่ะพ่อช่าง
สวัสดีครับผม
พอดีพี่น้องว่าจะไปหาพ่อช่างคนพอดีนะพ่อช่างคนว่ามาพี่
ครับ ครับ
ผมเลยว่าเดี๋ยวจะเขามาหา
ครับ
นะครับท่านผู้ชม มาพอดีพ่อช่างมาแล้วก็จะให้เน้นให้ย้ำให้นับชุดของพ่อช่างคมนะครับแล้วก็เพื่อนให้มา
ครับผม
เขาสองงวดแล้วท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ งวด06กับ16เนาะพ่อช่างเนาะเพิ่นให้เด่นให้เลขเด่นเลขวิ่ง6แล้วก็ให้60กับ 61เพิ่นเน้นตัวใดก็คืองวดนั้น
ครับ ครับผม
เน้น 61 มา16เนาะ
6 61 ครับ ครับ
60กับมา06งวดที่ผ่านมาให้71กับ 72มา72ตรงๆเลขเด่นเลขวิ่ง7นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
นะครับ นะครับสองคู่
ครับผม
นะครับไปหาพ่อช่างเพิ่นละพี่น้องเพิ่นก็ว่ารอบที่แล้วก็ยังเน้นย้ำสองคู่แต่ว่าเพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่ามาอยู่โตเน้นนะครับโตนี้หาไว้เลย
ครับ
มื้อนี้มาแล้วก็จะให้ย้ำให้ เพิ่นย้ำมาบ่พ่อช่าง
บ่ครับผม
อ่า
บ่ย้ำเด้อครับงวดนี้บ่พ้อกัน
อ่า
ผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่หนองหาน
อ่า
ครับผม
อ่า
ก็ ที่เพิ่มแหน่ก็แต่เลขฝันพ่อช่าง
ฝันบ่
ครับผม
อืมอืม
ไอ้ฝันนั่นน่ะ คือแฟนผมนี่
อ่า
แม่จวบมันละไอ้
อ่าแฟนประสางเมียประสางอ่า
ครับผม ฮ้องมาใส่ผมถือว่าล่ะก้มเลขล่างออก59
อื
โอ
ม้อ่า
ผมก็เลยว่า ถืออยู่เลขสูตรพ่อช่างมันดอก
อืม
แต่ว่าผมคือบอก FC ซื้อ37 38หลายแท้ซั่นดอกผมว่า
เออ เออ
บัดมาเข้าก็มาเข้าเลขสูตรผมว่าซั่น
เออ
ในฝันเด้
อืมค่ะ
ในฝัน
ครับเว้ากับแฟนสองคนเลย
เออ
ก็เลยสิมาเพิ่มแต่เลขฝัน
ในฝัน
มันก็อยู่ในเลขคำนวณผมอยู่แล้ว
อ่า
59
หาเก้า
ครับผม
ท่านผู้ชมแต่ว่าเพื่อนช่างกลมพี่น้อง บ่เน้นก็ซ้ำว่าเน้นแต่ว่าพ่อช่างก็บอกบ่าวเฒ่ามาอยู่
ครับผม
ตัวที่เพิ่นมักนะครับตัวที่เพิ่นให้หนักก็จังมาฟังนำกันอีกรอบว่าเพิ่นจะให้หนักตัวไหนแต่ว่าสองคู่นี่พ่อช่างเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่า
ครับผม
ให้เน้นก็คือหนักไว้เลย
ครับผม
เน้นซ้ำกันแต่ว่าตัวหนักมีอยู่เดี๋ยวจะฟังอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นให้มาแค่สองคู่เนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะพ่อช่างเขียนความฝันให้นำ หรือจะวงในนี่หรือบอกพ่อช่างหรือจะเขียนเพิ่ม
อันนี้มันเป็นงวดที่ผ่านมา
อันนี้ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้งวดที่ผ่านมา
ผมก็ว่าอยู่
72นะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเก้าไปหลักร้อยสูตรของพ่อช่าง
ครับผม
นะครับ แล้วก็นี่ชุดที่พ่อช่างให้นี่เห็นบ่พี่น้องอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา
แม่นอยู่ครับผม ครับผม
อันนี้1 กุมภาพันธ์
ครับผม
2569นะครับสูตรของพ่อช่าง เอาพ่อช่าง เลขเด่นเลขวิ่ง
ครับผม ผมวิ่ง4กับ 5ผมชอบไปที่
4 กับ 5 เน้นไปที่
4รอง 5จับคู่ก็มี49
4 ครับ
40 41ผมเน้นไปที่49กับ 41ไอ้
ครับ ครับ
หลักหาก็มี59 50 51ที่ผมบอกไปแต่ต่องวดถ้าหลักหาคือ59กับ 51ครับผม
ครับ 59 กับ 51 ถ้าหาคือหาเก้ากับหาหนึ่ง
ครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาเน้นให้59
หาเก้า
เลขฝันผม
โอ้เลขฝันแต่จะเขียนใส่อีกบ่
ก็ ต้องเขียนอีกละใบหนึ่งพุ่นละ
นี่เอาใส่นี่ก็ได้ท่านผู้ชม
จังสิ เบิดกัน
เดี๋ยวยังย้ำไอ้เพื่อนให้มา แสดงว่างวดนี้เพื่อนให้ เน้นคักๆนี่
ก็เน้นบ่พอกันก็สิสองหางกันตัว เดี๋ยวเน้นของพ่อสร้างก่อน
ครับ
59
เพราะว่าตรงกับฝันเน้นคักเลยบ่ประสัง
บ่แล้วมาตรงกับฝันผม
ก็เลยมัก
มัก กับ 41กับ41
นี่ไหมหาเก้ากับหาศูนย์เนี่ย
50ผมเอาไปเป็นตัวรอง
หาศูนย์เป็นตัวร่อง
ครับผม
ให้เน้นหาเก้ากับ41
ครับผม ผมชอบไปที่41กับ59
เอาโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมพอสร้างเป็นฟันธงให้นับ59กับ41 4คือ49กับ41 ถ้า5
ครับผม ครับผม ครับผม
59กับ51แต่ว่า มื้อนี้นะครับเน้นคักๆ59กับ41 3ตัว049
ครับผม
651ตัวร่อง
ตัวรองครับผม
แต่ว่าชุด2ตัวพี่น้องเน้น59กับ41เพื่อนให้มาพอสั่ง
ครับผมวิ่ง3เม็ดเดียว
ครับ
เพิ่นจับคู่ให้กับ37 38หรือจะเอาเลขวิ่ง
ครับ
มาจับใส่เลขวิ่งผมก็ได้
34 35
34 35แต่ว่าผมบ่เขียนลงให้
แต่ว่ามื้อนั้นพอสร้างบอกเบ้าเท่านักตัวใดกับพอสร้าง
ว่าเป็น38หรือยัง
38มันบ่
ครับผม ถ้าจำ
<laughs> พอสร้างมันว่า เพิ่นคือเพื่อนสังคมนี่พี่น้อง37 38นี่คือเพิ่นเน้นเลย
ครับ
เด่นเพิ่นว่างวดนี่สองคู่นี่จัดไปเลย
ครับผม
แต่พอสร้างมาถ้าเบ้าเท่า นี่ตัวนี้ตัวที่พอสร้างเพิ่นว่าพอสร้างมัก เพิ่นว่า
ครับผม
ตัวนี้บ่พอสร้าง
นี่ครับ 38เพราะว่า
38
เพิ่นกับบ่เน้นมากผมกับบ่เน้น
เราพูดถึงตัวมัก
พูดถึงตัวมักผมนี่คือ
นะครับพอสร้างบอกว่าทวัดตัวนี้แหละเบ้าเท่าตัวมักก็ว่า37
ครับผม
38สองคู่เอาไว้โหลดท่านผู้ชมกลับตัวนำมาพอสร้าง
ครับผม กลับละครับผม
กลับตัวด้วยได้อพี่น้องเด้อเพราะว่างวด06กับ61น่ะออกไอ้งวด60กับ61ออก06กับ 16กลับตัวด้วยพี่น้อง37
ครับผม
38เพื่อนช่างคมนะเพื่อนให้มาเข้า2งวดแล้ว
ครับผม
นะงวดที่ผ่านมา72ตรงๆงวด60 61ออก06แล้วก็16 งวดนี้37 38เอาฝันเขียนสิบอกว่าสั่ง
ครับผมไอ้แต่เลขวิ่งเพิ่นนี่ลงมาปีกายหลุด3งวด ถ้าจำบ่ผิด
ทั้งปีนะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
บ่าวเฒ่าไปหาพ่อสร้างปีที่แล้วพี่น้องเพื่อนช่างคมมันก็ให้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
เลขเด่นเลขวิ่งหลุดจากงวดช่างคม
3งวด
หลุดแค่3งวดได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งตัวเดียว
แต่ว่าจับคู่เพิ่นกับ
ก็มีงวดเขา
งวดเขางวด
งวดบ่เขา
ครับผม
นะจับคู่ก็คือมีงวดเขางวดบ่เขาแต่ว่าต้นปีนี่พี่น้อง
ครับผม ครับ
ถือว่าเดินดีตั้งแต่ต้นปี
ครับผม
เขาตั้งแต่ต้นปี
ครับ
เพื่อนช่างคมแต่ว่าปีที่แล้วพี่น้องงวดจับคู่เขาก็มีบ่เขาก็มีงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งนี่หลุดแค่3งวดทั้งปี
ครับผม
เอาอันนี้พ่อสร้างคนที่เขียน เลขฝัน
ครับผม
เมียพ่อสร้างฮ้องบอกว่าพ่อสร้าง
ครับผม
ฮ้องบอกพ่อสร้างนี่แม่นบ่
ครับ
โอ้
เพราะว่าผู้หญิงต้องผม
ผู้หญิงนับ4
4
ก็เลยเอา4ใส่
ครับผม มันก็อยู่ในชุดคำนวณผมอยู่59
แต่ว่าที่เพิ่นฮ้องบอกเพิ่นฮ้องบอก59เพิ่นว่าเลขออกตัวนี้
ล่างออก59
ล่างออก59
ครับ
โอ้ เอาแต่ว่าก็ตรงกันกับ สูตรของพ่อสร้างเลยพี่น้อง
ผมก็เลยชอบไปที่59เลขฝัน
งวดนี้มักน้ำถึงบ่37 38นะ
มากครับผม
บ่าวเฒ่าคือมักคักแต่พ่อสร้าง
ผม
อันนี้พ่อสร้างให้ตั้งแต่ตรงงวดเลยพี่น้องเด้อสามไอ้เพื่อนเพิ่นให้มาตั้งแต่ตองวดเลย37 38ที่พ่อสร้างก็ลงให้ตั้งแต่ตองวดเลยนะครับท่านผู้ชม
ผมก็ ถ้าผมเนี่ย1 2 3
พ่อสร้างมาคือ59
ครับ
38 41 พ่อสร้างเน้น3คู่นี้พี่น้อง
41 ครับผม
59 38 41 แต่ว่าความฝันพ่อสร้างว่าเมียพ่อสร้างผู้หญิงน้ำซีเอาซีใส่459
ครับ ครับผม
เพิ่นฮ้องบอกในห้องบอกพ่อสร้างมันบ่
ครับผมฮ้องถามผมนี่
ฮ้องถาม
ถือว่าละเลขล่างออก59
โอ้
ผมก็เลยว่า ถือ มันอยู่ในสูตรคำนวณผมว่า59มีแต่ว่าผมมันคือไปบอก FC ซื้อ37 38หลายแท้ดอกในฝันเด้
ท่านผู้ชมเพราะว่าถูกใจบ่าวเฒ่าว่าตรงกับปูเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ตรงกับปูศรีสะเกษท่านผู้ชมปูให้มา583จะมาโอ้มาเห็น เพื่อนช่างคมให้มา38นะครับมาตรงนะปูกันมาตรงกัน
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมก็เลยเอานี่ละแต่ว่าพอสร้างกันเน้นย้ำเบาเท่าว่าถ้าพูดถึงถ้าตัวชอบพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าเพื่อนช่างคมนี่เพิ่นก็คือว่าให้มาสองคู่นี่เพิ่นก็ให้เน้นทั้งสองคู่เนาะครับงวดนี่เพิ่นว่าเน้นทั้งสองคู่ เพราะว่างวดที่ผ่านมา7 71กับ 72เพิ่นเน้นมา71ผ่านมา72งวดนี้เพิ่นเลยว่า
ครับ
ให้บอกเอฟซี คือว่านี่ละ ถึง 37 38 พ่อช่างเพิ่นว่า
ครับผม
แม่นบ่พ่อช่าง
ครับ
แต่ว่าพ่อช่างมักก็คือ 38
ครับผม
เอาแคปหน้าจอที่ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ พ่อช่างเพิ่นเน้นให้กับ 59 38 41
ครับผม
เพื่อนช่างคมก็เน้นย้ำกับ 37 กับ 38 เลยพี่น้อง ผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับนี่หามาใส่ 3
ครับ
นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะ บ่าวเฒ่าขอบคุณเพื่อนช่างคม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พ่อช่างนำขอบคุณช่างคมนะครับ
พ่อช่าง
เอฟซีโชคๆ มันมานะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
คิดว่าจังได๋งวดนี้จะได้เฮบ่
เฮครับผม
<laughs> ได้ฟ้อนอยู่บ่
ได้ฟ้อนแท้เลย
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคได้หมานเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามักถ้าชอบจงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ 37 38 หาไปเลย
ครับผม
นะครับ เพิ่นก็เน้นมาสองคู่เท่านั้นแหละพี่น้องนะครับ ถ้าบ่มัก 37 38 หามาตัวติด 3 แต่พ่อช่างฝัน ฝันว่าเมียพ่อช่างว่าเลขล่างออก 59
ครับผม
นะ พ่อช่างเพิ่นก็เน้น 59 กับ 41
ครับ
เพิ่นให้ต่องวดเน้นก็คือ 49 กับ 41 59 51 มื้อนี้เพิ่นก็มาเน้นย้ำให้ 59 41 แล้วก็ 38 ตัวมักพ่อช่าง ตัวเน้นพ่อช่าง ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่ผู้สุคนให้โชคให้หมานเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ พ่อช่าง ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ